สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับผมนะครับผมแจ็คนะครับจาก LTK AUTO IMPort นะครับวันนี้นะครับฤกษ์งามยามดีนะครับวันที่ เก้า เดือน เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับวันนี้มีฤกษ์นะครับส่งมอบรถยนต์ให้กับลูกค้านะครับที่จริงลูกค้าวันนี้ก็จะมารับที่โชว์รูมนะครับแต่วันนี้ติดภารกิจสำคัญนะครับตอนนี้ก็เตรียมรถเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับว่ารถที่ผมจะส่งมอบรถลูกค้าวันนี้เป็นรถอะไรนะครับนี่นะครับผมคันนี้เป็นรถ Mercedes Benz SLS AMG นะครับ หกจุดสาม AMG นะครับคันนี้ถือว่าเป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับก็ต้องถือว่ารุ่นนี้เป็น rare item อีกรุ่นหนึ่งของ Mercedes-Benz นะครับความพิเศษของมันก็คือมันเป็นประตูปีกนกนะครับลูกค้าที่ซื้อคันนี้นะครับชอบรถรุ่นนี้อยู่แล้วนะครับพอผมได้รถมาเนี่ยลูกค้าก็ติดต่อซื้อทันทีเลยครับผม สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจรถยนต์นำเข้าใหม่จากต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นรถใหม่นะครับหรือว่าจะเป็น premium used car อย่างเช่นคันนี้นะครับติดตามได้ที่แฟนเพจ LTK AUTO IMPort นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณลูกค้านะครับทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบพระคุณมากครับ